ชุดอะไหล่ด้ามสีทองนะคะ ใช้ได้กับถังปั่นทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ ดูหัวนะคะ หัวตัวนี้ก็เป็นงานสแตนเลสนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของปลายด้ามนะคะ ที่เป็นสีทองก็คือส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นสีทองแบบสวยค่ะ เงาๆอะค่ะ เป็นงานสแตนเลสนะคะ ไม่ใช่งานพลาสติก เพราะฉะนั้นเวลาขีดข่วนนะคะ มันจะไม่มีรอยลอกออกมานะคะ ดูด้านในนะคะ สแตนเลสนะคะ นี่จะเป็นส่วนของตัวปรับนะคะ ตัวสปริง ดูข้อต่อนะคะ แข็งแรงค่ะ ตัวที่เป็นก้านโยกนะคะ ดีดปล่อย ดีดปล่อยเนี่ยค่ะ ดีดปั่น ดีดปั่นเนี่ย ตัวก้านแข็งแรงมาก นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะเพื่อนๆ ชุดนี้นะคะทุกคน ที่ลูกที่ทุกคนจะได้ไปเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีในส่วนของหัว มีผ้าแล้วก็มีด้ามนะคะ ผ้าที่จะได้นะคะ ก็คือผ้าสองผืนอย่างนี้นะคะ ชุดนี้ทั้งหมดนะคะ ราคา สนใจนะคะ ทักมาได้นะคะที่ ไลน์ ไอ ดี at overclean นะคะ O V E R C L E A N overclean ค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะทักทาง inbox Facebook ก็ได้นะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ คุ้มสุดๆ